เพจ Facebook พรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความกำหนดการพร้อมคลิปวิดีโอครอบครัวเพื่อไทยตอนสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือที่เชียงใหม่ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กันยายนนำโดยนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สสน่านในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธาร ชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนายจตุรนต์ฉายแสงคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยและนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยพร้อมด้วยสสภาคเหนือมาร่วมงานเพื่อเปิดนโยบายสำคัญโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเรื่องลำไยโดยในคลิปดังกล่าวมีลักษณะคล้ายทีเซอร์เชิญประชาชนมาร่วมงานโดยมีนายจุลพัฒน์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่นายจักรพลตั้งสุทธิธรรมสสเชียงใหม่และนางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์สสเชียงใหม่เป็นนักแสดงนำซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวออกไปได้มีแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยเข้ามากดไลค์และกดแชร์พร้อมแสดงความเห็นอย่างกว้างขวาง
สไลด์เพื่อไทยทุกที่ ชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคน
อ้าวลูกพี่รีบไปไหนครับเนี่ย
ไปงานครอบครัวเพื่อไทยสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือมาไหมมาไหม
อ้าวไปไหนกัน
ไปงานครอบครัวเพื่อไทยสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือย้ำอีกครั้งสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือ
พบกันเสาร์ที่ 10 กันยาณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่